ศิษยานุศิษย์แน่น สรงน้ำสรีระสังขารหลวงปู่แสง สิริอายุ 98 ปี พรรษา 76 พร้อมกำหนดการถวายเพลิงสรีระสังขารค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วงการพระพุทธศาสนาได้สูญเสียหลวงปู่เสา สิริอายุ 105 ปี พรรษา 37 ไปไม่นานห่างกันไม่กี่วัน พุทธศาสนิกชนเราก็ต้องโศกเศร้ากับการสูญเสียหลวงปู่แสงญาณวโร แห่งวัดป่าดงสว่างธรรม สิริอายุ 98 ปี 76 พรรษาอีกครั้ง ท่ามกลางความโศกเศร้าของบุคคลใกล้ชิด ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก ด้วยรักและอาลัย โดยหลวงปู่แสงได้มรณภาพลงอย่างสงบ พร้อมกับเมรุชั่วคราวที่หลวงปู่ได้สั่งให้สร้างขึ้นค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หลวงปู่แสงญาณวโร แห่งวัดป่าดงสว่างธรรม อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ได้ละสังขารลงอย่างสงบที่วัดป่าดงสว่างธรรม เมื่อเวลา 19:13 น.ในคืนวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา สิริอายุ 98 ปี 76 พรรษา หลังจากในห้วงเดือนพฤษภาคม เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี กระทั่งช่วงบ่ายวันที่ 19 มิถุนายน บรรดาลูกศิษย์ได้นำหลวงปู่กลับมารักษาต่อที่วัด และหลวงปู่ได้ละสังขารในช่วงหัวค่ำ ได้มรณภาพลงอย่างสงบพร้อมกับเมรุชั่วคราว ขณะที่เมรุชั่วคราวนั้น หลวงปู่แสงได้สั่งเสียให้สร้างไว้แล้วล่วงหน้า โดยในวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ที่วัดป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ที่กุฏิหลวงปู่แสงญาณวโร ภายในห้องกระจกที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่แสงญาณวโร มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ทยอยเดินทางมากราบไหว้สรีระสังขารตั้งแต่ช่วงเช้ามืด ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันอำนวยความสะดวกค่ะ ต่อมาในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกา ศิษยานุศิษย์ได้เคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงปู่แสง เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ และเวลา 13 นาฬิกาทำพิธีสรงน้ำสรีระสังขาร ส่วนเมรุชั่วคราวนั้นได้มีการก่อสร้างไว้แล้วเสร็จ โดยเป็นดำริของหลวงปู่แสงในการก่อสร้าง ครั้งเมื่อมีธาตุขันธ์เพื่อใช้ในการประชุมเพลิงสรีระสังขารของตนเอง สำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการเดินทางไปถวายเพลิงสรีระสังขาร กำหนดการในการถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่แสงญาณวโร วันที่ 20 ถึง 24 มิถุนายน 2566 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทำวัดเย็น ปฏิบัติธรรมบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันอาทิตย์ที่ 24 มิถุนายน เวลา 15 นาฬิกา เคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่แสงไปสู่เมรุชั่วคราว ถัดไปวันที่ 25 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกา เริ่มด้วยพิธีขอขมากรรม ต่อด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน วางดอกไม้จันทร์ หลังจากนั้นเป็นพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่แสงญาณวโร และเวลา 6 นาฬิกาเก็บอัฐิ เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ บัวบูชาขอน้อมส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่มุ่งสู่นิพพาน และขอนำเอาคำสอนของหลวงปู่แสงมาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับฟัง และนำไปปฏิบัติเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ